เคยคิดกันไหมครับว่า งานวิศวกรรมที่ออกแบบมาอย่างสุดยอดเลยเนี่ย จะมีความหมายอะไร ถ้าสุดท้ายแล้วโครงการนั้นมันไม่คุ้มค่าที่จะสร้างขึ้นมาจริง ๆ วันนี้ล่ะครับ เราจะมาเชื่อมสองโลกที่ดูเหมือนจะอยู่คนละขั้วแต่จริง ๆ แล้วขาดกันไม่ได้เลย โลกของวิศวกรรม กับโลกของเศรษฐศาสตร์ครับ มาถึงคำถามสำคัญเลย วิศวกรเนี่ยจำเป็นต้องรู้เรื่องเศรษฐศาสตร์จริง ๆ เหรอคำตอบก็คือจำเป็นมาก ๆ เลยครับ เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะว่าทุกการตัดสินใจทางวิศวกรรมเนี่ยนะ มันมีเรื่องของต้นทุนแล้วก็การสร้างมูลค่าทางการเงินเข้ามาเกี่ยวเสมอเลย ความเข้าใจในเรื่องนี้เนี่ยแหละครับ ที่จะอัปเกรดบทบาทของเรา จากแค่คนทำงานตามแบบ ไปสู่คนที่มีส่วนร่วมในการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ขององค์กรได้เลย เอาละครับ และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ เราจะเริ่มตั้งแต่ ความสัมพันธ์พื้นฐานของสองสิ่งนี้กันก่อนเลย แล้วไปดูกันต่อที่ วิธีการวัดผลทำความรู้จักกับภาษาของธุรกิจ แล้วก็มาดูเครื่องมือสำคัญที่จะทำให้การตัดสินใจของเรามันเฉียบคมมากขึ้นครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกกันเลย จุดตัดที่สำคัญมาก ๆ ที่โลกของวิศวกรรมกับเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาเจอกัน ลองนึกภาพตามนะครับ งานออกแบบทางวิศวกรรมที่มันสุดยอดมากๆ ในทางกายภาพเนี่ย มันก็ต้องตอบโจทย์ความต้องการของตลาดด้วย หรือถ้าพูดง่ายๆ ก็คือเรื่อง demand supply นั่นแหละ ถึงจะสร้างคุณค่าที่แท้จริงขึ้นมาได้ เอาง่ายๆเลยนะ สมมุติเราออกแบบสะพานที่แบบหูแข็งแรงทนทานที่สุดในโลกเลย แต่ถ้าต้นทุนมันสูงปรี๊ดจนค่าผ่านทางแพงหูฉี่ ถามว่าใครจะมาใช้ล่ะครับ สุดท้ายแล้วโครงการนั้นก็อาจจะล้มเหลวในเชิงเศรษฐศาสตร์อยู่ดี ถูกไหมครับ ทีนี้พอเรารู้แล้วว่าสองอย่างนี้มันต้องไปด้วยกันคำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะวัดผลความสำเร็จของมันได้ยังไงล่ะคำตอบมันซ่อนอยู่ในคำสั้นๆคำนี้ครับคำว่า ประสิทธิภาพ ที่น่าสนใจก็คือ ประสิทธิภาพเนี่ยมันไม่ได้มีแค่แบบเดียวนะครับ วิศวกรส่วนใหญ่ก็จะคุ้นเคยกับประสิทธิภาพเชิงกายภาพใช่ไหมครับ ก็คือแบบใส่พลังงานเข้าไปร้อยหนึ่งได้ผลลัพธ์ออกมาเท่าไหร่ แต่อีกมุมหนึ่งในโลกธุรกิจเนี่ยเราต้องมองไปที่ประสิทธิภาพเชิงเศรษฐศาสตร์ด้วย ซึ่งมันก็คือมูลค่าที่ได้มาเนี่ยมันคุ้มกับต้นทุนที่จ่ายไปหรือเปล่า ลองนึกภาพเครื่องยนต์ที่ประหยัดน้ำมันแบบสุดๆ เลยนะ แต่ดันใช้วัสดุหายากที่ราคาแพงมหาศาล แบบนี้อาจจะมีประสิทธิภาพทางกายภาพสูงลิ่ว แต่ประสิทธิภาพทางเศรษฐศาสตร์อาจจะติดลบเลยก็ได้ค่ะ และนี่คือสูตรของมันครับ ง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆเลยนะ มันคือตัวชี้ขาดความสำเร็จของโครงการในโลกความเป็นจริงเลยนะ ต่อให้โครงการนั้นจะมีประสิทธิภาพทางกายภาพยอดเยี่ยมแค่ไหนก็ตาม แต่ถ้าหารออกมาแล้วตัวเลขนี้มันต่ำกว่าหนึ่ง นั้นแปลว่าเรากำลังขาดทุนครับ ง่ายๆ แค่นั้นเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ เลยนะ มาดูตัวอย่างแม่ค้ามะม่วงกันครับ สมมติว่าแม่ค้าเนี่ยซื้อมะม่วงมา หนึ่ง กิโล ราคา ยี่สิบ บาท แต่ด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ขายไปได้แค่ลูกเดียวเอง ตีเป็นน้ำหนักก็แค่ ศูนย์จุดสองห้า กิโลกรัม ถ้าดูแค่ประสิทธิภาพเชิงกายภาพนะ โอ้โห แค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เอง ฟังดูแย่มากเลยใช่ไหมครับ แต่เดี๋ยวก่อน ไอ้ลูกเดียวที่ขายไปนั่นน่ะ ขายได้ในราคา สามสิบ บาท ทีนี้พอลองมาคำนวณประสิทธิภาพเชิงเศรษฐศาสตร์ดูบ้าง ก็คือเอามูลค่าที่ได้ สามสิบ บาท มาหารด้วยต้นทุน ยี่สิบ บาท ผลลัพธ์คือ หนึ่งจุดห้า หรือคิดเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ โอ้โห นี่มันแสดงให้เห็นแบบชัดเจนเลยว่ากำไรเนี่ยสำคัญกว่าปริมาณที่ขายได้เสมอครับ แล้วทีนี้เราจะวัดมูลค่ากับต้นทุนที่ว่าเนี่ยได้ยังไงกันล่ะ คำตอบก็คือ เราต้องไปเรียนรู้ภาษาที่คนในโลกธุรกิจเขาใช้สื่อสารกันก่อนครับ ซึ่งก็คือ การบัญชีนั่นเอง ถ้าเราอยากจะรู้จริง ๆ ว่าโครงการของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพเชิงเศรษฐศาสตร์หรือเปล่า เราต้องเข้าใจตัวเลขทางบัญชีก่อนครับ เพราะมันเหมือนเป็นเครื่องมือแปลภาษาน่ะ ที่แปลงทุกๆ กิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบ การผลิต การตลาด ให้กลายเป็นตัวเลขที่จับต้องได้ วัดผลได้ และที่สำคัญคือเอามาเปรียบเทียบกันได้อย่างเป็นระบบครับ เอาละครับ และเครื่องมือหลักๆ ทางบัญชี ที่วิศวกรทุกคนควรรู้จักไว้เลย ก็คืองบการเงินครับ ให้คิดซะว่ามันเป็นเหมือนรายงานสรุปผลตรวจสุขภาพทางการเงินของบริษัทเรานั่นแหละ งบตัวแรกเลยนะ คืองบดุลหรือ balance sheet หัวใจของมันก็คือสมการง่าย ๆ นี้เลยครับ สินทรัพย์เท่ากับหนี้สินบวกส่วนของเจ้าของ มันบอกเราว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่บริษัทมีอยู่เนี่ยนะ ไม่ว่าจะเป็นเงินสด ที่ดินเครื่องจักรต่างๆ มันมีที่มาของเงินทุนแค่ สอง ทางเท่านั้นแหละครับ คือไม่เงินที่กู้เขามาก็เป็นเงินทุนของเจ้าของเอง จากในตัวอย่างนี้จะเห็นเลยครับว่า ยอดรวมของฝั่งสินทรัพย์ทั้งหมดคือสามล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นบาท มันจะเท่ากับยอดรวมของฝั่งหนี้สินและส่วนของผู้ถือหุ้น แบบพอดีเป๊ะๆเลย ไม่ขาดไม่เกิน นี่แหละครับที่มาของคำว่างบดุล มันคือการแสดงให้เห็นว่าทุกอย่างที่บริษัทเป็นเจ้าของเนี่ย มันมีที่มาที่ไปทางการเงินเสมอ ไม่ได้ลอยมาจากไหน ถ้างบดุลเมื่อกี้มันเหมือนภาพนิ่งณวันใดวันหนึ่งใช่ไหมครับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับวิดีโอที่เล่าเรื่องราวตลอดทั้งปีเลยครับว่าบริษัททำมาค้าขายไปเนี่ยสุดท้ายแล้วเหลือเงินเข้ากระเป๋าจริง ๆ เท่าไหร่ หรือว่าขาดทุนไปเท่าไหร่กันแน่ เส้นทางการเดินทางของเงินในงบนี้มันก็จะเริ่มจากรายได้ทั้งหมดที่เราทำได้ จากนั้นก็ต้องหักออก หักออกไปเรื่อยๆ เริ่มจากต้นทุนสินค้าที่ขายไป หักค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารต่างๆ จนกระทั่งเหลือเป็นกำไรสุทธิในบรรทัดสุดท้าย ซึ่งเป็นตัวเลขที่ทุกคนจับตามองมากที่สุดเลยครับ อย่างในตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่าบริษัทมีรายได้ตั้ง หกแสน บาทเนี่ย แต่พอหักต้นทุนนู่นนี่นั่น หักค่าใช้จ่ายทุกอย่างออกไปจนหมดแล้ว สุดท้ายจะเหลือเป็นกำไรจริง ๆ หรือกำไรสุทธิเนี่ย แค่ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ งบตัวนี้ก็สำคัญมาก ๆ เลยนะ เพราะบางทีเนี่ยบริษัทอาจจะมีกำไรบนกระดาษเยอะแยะเลย แต่กลับไม่มีเงินสดจริง ๆ ในมือก็ได้ งบกระแสเงินสดนี้แหละครับ จะบอกเราว่าเงินสดจริง ๆ มันไหลเข้าไหลออกจากบริษัทไปทางไหนบ้าง มันคือตัวชี้วัดสภาพคล่องที่สำคัญที่สุดเลยนะ เพราะสุดท้ายแล้ว บริษัทใช้เงินสดจ่ายเงินเดือนพนักงานนะครับ ไม่ได้ใช้กำไรจ่าย สำหรับวิศวกรที่ต้องคุมการผลิตแล้วแล้วก็ สไลด์นี้คือหัวใจสำคัญเลยครับ มันโชว์ให้เห็นภาพเลยว่าต้นทุนต่างๆ เนี่ยมันถูกสะสมเข้าไปในตัวสินค้าในแต่ละขั้นตอนยังไง ตั้งแต่วัตถุดิบที่เบิกมาใช้ ค่าแรงงานของคนงาน จนสุดท้ายกลายเป็นสินค้าที่พร้อมจะขายออกไป และนี่คือส่วนประกอบหลักๆ ของต้นทุนการผลิตครับ ซึ่งวิศวกรเนี่ยมีบทบาทโดยตรงเลยนะ ในการควบคุมต้นทุนพวกนี้ให้มันมีประสิทธิภาพที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการเลือกใช้วัสดุ การปรับปรุงรายการผลิตเพื่อลดชั่วโมงแรงงาน หรือการหาวิธีลดการใช้พลังงานในโรงงาน คือทุกการตัดสินใจของเราเนี่ยมันมีผลต่อตัวเลขพวกนี้โดยตรงเลยครับ พอเรารวมต้นทุนทั้ง สาม ส่วนนี้เข้าด้วยกัน แล้วก็ปรับด้วยสินค้าที่ยังผลิตไม่เสร็จ สุดท้ายเราจะได้ตัวเลขต้นทุนสินค้าที่ผลิตเสร็จออกมาที่ สองแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งตัวเลขนี้มันไม่ใช่แค่ตัวเลขทางบัญชีลอยๆ นะครับ แต่มันคือผลลัพธ์ของความพยายามทางวิศวกรรมทั้งหมดในรอบบัญชีนั้นเลย และตัวเลขนี้แหละที่จะถูกส่งต่อไปที่งบกำไรขาดทุน เพื่อใช้คำนวณหากำไรต่อไปครับ เอาละครับ เราก็ได้เห็นภาพรวมทั้งหมดกันมาแล้วนะ ตั้งแต่แนวคิดพื้นฐานไปจนถึงเครื่องมือที่จับต้องได้ ทีนี้เรามาสรุปกันดีกว่าครับว่า ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันจะนำไปสู่การตัดสินใจที่ดีขึ้นได้ยังไง ความรู้ทั้งหมดนี้ไม่ได้มีไว้ให้เพื่อวิศวกรกลายเป็นนักบัญชีนะครับ ไม่ใช่เลย แต่มันคือเครื่องมือสื่อสารที่ทรงพลังมาก ๆ ที่จะช่วยให้เราสามารถอธิบายได้ว่าทำไมการออกแบบของเราถึงดีกว่าในเชิงธุรกิจ ช่วยให้เราปรับกระบวนการเพื่อลดต้นทุนได้ และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือมันทำให้เราสามารถแสดงให้คนอื่นเห็นได้ว่า งานด้านเทคนิคของเราเนี่ยมันสร้างคุณค่าและผลกำไรกับองค์กรได้ยังไง และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่อยากจะฝากทิ้งท้ายไว้ครับสำหรับโครงการต่อไป แน่นอนว่ามันอาจจะผ่านการทดสอบทางวิศวกรรมแล้ว แต่คำถามคือ มันจะผ่านการทดสอบทางเศรษฐศาสตร์ด้วยหรือเปล่า ลองเอาคำถามนี้ไปคิดดูนะครับ ไม่แน่ว่าคำตอบที่ได้ อาจจะเปลี่ยนมุมมองในการทำงานไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับ